สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันต่อนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติศาสนพิธีเบื้องต้นนะครับ โดยสาระความรู้ตรงนี้เนี่ย กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมเขาได้จัดทำคู่มือเกี่ยวกับการปฏิบัติศาสนพิธีทางศาสนานะครับ โดยในคลิปนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องของการเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการจัดพิธีทางศาสนา ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดในเรื่องของพิธีงานอวมงคล ในเรื่องของพิธีสวดพระอภิธรรมนะครับสำหรับ อุปกรณ์ทั่วๆไปซึ่งเป็นอุปกรณ์หลักที่เขาใช้ในงานพิธีงานทางพิธีทางศาสนาเนี่ยนะครับ ในการเตรียมอุปกรณ์เนี่ยก็เป็นสิ่งจำเป็นของพิธีต่างๆซึ่งผู้ทำหน้าที่ศาสนพิธีกรเนี่ยควรจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพิธีการหรือพิธีกรรมต่างๆนะครับ เช่นวัตถุวัตถุประสงค์ของการจัดศาสนพิธี ว่าเป็นงานมงคล งานอวมงคล หรือการจัดงานมงคลและงานอวมงคลพร้อมกัน ซึ่งแต่ละงานก็จะต้องใช้อุปกรณ์ในการประกอบพิธีที่แตกต่างกันนะครับ ทีนี้ อุปกรณ์หลักที่เราจะต้องใช้ในศาสนพิธีนะครับ ก็ได้แก่หนึ่งโต๊ะหมู่บูชา พระพุทธรูป แท่นกราบ สอง แจกันดอกไม้หรือพานพุ่ม สาม กระถาง กระถางธูปเชิงเทียน สี่ ธูปเทียนบูชาพระ ห้า เทียนชนวน หก ที่กรวดน้ำ เจ็ด สำลี กรรไกร เชื้อชนวน น้ำมันเบนซิน น้ำมันเบนซินผสมกับเทียนขี้ผึ้งแท้ แปด ใบปวารปวารณาและจตุปัจจัยไทยธรรม เก้า เครื่องขยายเสียงพร้อมกับอุปกรณ์ ตรงนี้เป็นอุปกรณ์หลักนะครับครับ นอกจากวัสดุอุปกรณ์หลักที่เราต้องเตรียมแล้วเนี่ยในพิธีสวดพระอภิธรรมเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเตรียมเพิ่มเติมก็คือหนึ่งภูษาโยงนะครับภูษาโยงเนี่ยถ้าศพเนี่ยมีฐานันดรศักดิ์ตั้งแต่ชั้นหม่อมเจ้าขึ้นไป จะต้องเตรียมผ้าขาวกว้างประมาณ สิบ หรือ สิบสอง นิ้ว ยาวเสมอกับแถวพระสงฆ์จำนวนหนึ่งผืน เรียกว่าผ้ารองโยง แถบทอง หรือสายโยงสำหรับโยงมาจากหีบหรือโกศศพนะครับ สอง เครื่องทองน้อย หนึ่งถึงสอง ที่ตั้งบริเวณหน้าหีบศพ สาม ตู้พระอภิธรรมพร้อมโต๊ะตั้งตู้พระอภิธรรม สี่ ผ้าไตรหรือผ้าสำหรับทอดบังสุกุล ห้า เครื่องกระบะบูชาพระอภิธรรม ในกรณีที่ไม่มีเครื่องกระบะบูชา ให้ใช้เชิงเทียนหนึ่งคู่ แจกันดอกไม้หนึ่งคู่ และกระถางธูปหนึ่งกระถางเนี่ย ตั้งหน้าตู้พระอภิธรรมแทนเพื่อจุดบูชาพระธรรมนะครับ และนี่คือวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่เราจะต้องเตรียมเพิ่มเติมนอกจากอุปกรณ์หลักนะครับในพิธี สวดพระอภิธรรมนะครับ